สวัสดีครับ วันนี้วันเกิดเพื่อนเจ้าของโซเชียล แต่ว่า กี่โมงเราก็ไม่รู้น่ะ ไม่มาสักที6:30แล้วอ่ะ ยังไม่มาเลย เจ้าของวันเกิดก็ยังไม่มา ฮะ ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนกัน ไม่ต้องสวยก็ได้มากิน มีใครบ้างนะ
เปรี้ยว
ถ้าเห็นคลิปนี้นะ เปรี้ยว
เนเม
เนเมเหรอ
เออ
รีบรีบรีบมาหน่อยนะ ฝนมันจะตก
หิวแล้ว หิวแล้ว
หิวแล้วหิวแล้ว มาเร็วๆนะ ไม่ต้องสวยหรอก แต่ว่าเจ้าของวันเกิดนี่สวยมากเลย หุ่นเพรียวมาก
แบบมันก็ข้าวเลย
สวยที่สุดในกลุ่มเลยอ่ะ
เดี๋ยวคุณจะให้อีเปรี้ยวข้าวมึง
จีบได้นะโสด เดี๋ยวติดต่อให้
ลงเล็บทอม วงเล็บต้องเป็นทอม
สวยมาก สวยจริงๆ แบบว่า อ้ำพัชรานี่ชิดซ้ายเลย
แต่
รีบมาหน่อยนะครับ เจ้าของวันเกิด
ก็แท็กไปให้มัน
ฮะ ไปแล้วพูดมาก บ๊ายบาย
นี่ถ่ายหมูถ่ายหมูให้เขาดู
อ่ะถ่ายหมูด้วยเหรอ มันยังไม่เสร็จอ่ะ มันไม่สวยอะดิ
กูไม่ต้องอีสัตว์
<laughs>
ไม่มีอะไร
ของกินยังไม่เสร็จ แต่ก็รีบมาช่วยกันทำหน่อยนะ ถ้ามาไวๆก็จะดีมากเลย
บอกเปรี้ยวลืมเอากระทะมาด้วย
เปรี้ยวกระทะมาด้วยนะ เดี๋ยวไม่มีอะไรปิ้ง ไปของจริงละ บ๊ายบาย
แล้วก็แท็กไอ้เปรี้ยวกดสีแดง